สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีความคิดที่ว่าจะเปลี่ยนห้องแมวผมใหม่นะครับโดยการที่ปูพื้นใหม่ ปกติแล้วเนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นปูนดิบๆนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความชื้นสูงอยู่ ก็เลยจะต้องไปหาอะไรที่มาปูให้มันลดความชื้นลง แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยเข้าไปในตลาดออนไลน์ครับดูว่ามีวัสดุอะไรบ้างนะครับเท่าที่ผมเจอนะครับก็จะมีกระเบื้องยาง เสื่อน้ำมัน ผ้ายาง ซึ่งในตลาดออนไลน์เนี่ยมีหลายร้านให้เราเลือกมากเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมได้ร้านนี้มา ก็เลยสั่งซื้อมาเพื่อที่จะมาปูให้เพื่อนได้ดูนะครับว่าหากปูเสร็จแล้วเนี่ยมันใช้งานได้เรื่องหรือเปล่าเผื่อในอนาคตเพื่อนๆอาจจะมีการปรับเปลี่ยนพื้นห้องใหม่วิดีโอนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ในอนาคตนะครับ นี่ครับเพื่อนๆที่เพื่อนเห็นตรงนี้นะครับคือเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเสื่อน้ำมัน หรือเป็นกระเบื้องยาง แต่ว่าตัวนี้มันจะมีความหนากว่าเสื่อน้ำมันทั่วไปเนี่ยที่ผมซื้อเนี่ยเขาบอกว่าหนาประมาณสามมิล คือจะปูพื้นตรงนี้ที่เป็น ปูนดิบอย่างเงี้ย สั่งมาสองม้วน ม้วนหนึ่งขนาดหน้ากว้างเนี่ยประมาณ หนึ่งเมตรนะครับความยาวที่ผมสั่งมาคือห้าเมตร นี่ห้าเมตรนี่ห้าเมตรเดี๋ยวจะปูเป็นแนวนี้ สองด้านแล้วก็อาจจะเหลือนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูกันว่าพอปูเสร็จแล้วเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่า กับ กระเบื้องยางหรือเสื่อน้ำมันที่มีความหนาขนาดนี้เรามาดูกัน เนี่ยความหนาเนี่ยที่ผมซื้อมาเขาบอกว่าประมาณสามมิลนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นเหมือนกับผ้ายางอะเรียกว่าผ้ายางดีกว่ามันไม่ได้เป็นถึงกับกระเบื้องยางที่เป็นแบบเนี้ย แผ่นแบบเนี้ย มันจะมีความหนากว่านี่ อย่างเนี้ยเห็นไหม ความหนาที่ผมลองวัดจริงๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า มิลเท่านั้นนะครับความรู้สึกผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่าแผ่นยางตัวนี้มันมีน้ำหนักอยู่นะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆซื้อแล้วไม่ส่งคืนแล้วกันลองปูเลยแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนการที่เราปูพื้นนะครับก็ทำความสะอาดพื้นเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็คลี่แผ่นยางให้เรียบร้อยเขาก็จะมีตัวเทปกาวแบบนี้มาให้เราด้วย นี่คือเป็นแถบกาวที่เขาแถมมาให้ให้เราติดตรงขอบเนี่ยทั้งหมดเลยแล้วก็เพื่อจะยึดพื้นให้มันแน่นขึ้นประมาณนี้ ติดเทปกาวรอบๆแผ่นยางทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ ตอนซื้อมาสเปคร้านบอกว่าหนาประมาณสามมิลแต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ไม่ถึงมิลนะครับแต่ด้วยความที่มันมีน้ำหนักนะครับ แต่ทีเนี้ยด้วยที่มันมีน้ำหนักไงพอมีน้ำหนักเสร็จปุ๊บพอเรามาแปะที่พื้นเนี่ยเออมันมันรู้สึกดีกว่าตรงที่เป็นแบบเสื่อน้ำมันนะรู้สึกว่าเออมันมันแน่นกว่าแล้วก็มีน้ำหนักยึดได้ดีกว่าก็เลยรวมๆแล้วเนี่ยพอมันยืดออกมาแล้วเนี่ยผมว่ามันมันก็โอเคนะ ยังรับได้อะเออรับได้กับแบบเนี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่า ลงมาปุ๊บโดนพื้นปูปุ๊บโดนลมทีปลิวปุ๊บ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 แบบเสื่อน้ำมันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่นะ อันเนี้ยมันถือว่ามีน้ำหนัก ต่อให้มันไม่หนาขนาดสามมิลก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวปูมาผมว่ามันน่าจะโอเคอยู่เดี๋ยวมาดูกัน การปูพื้นแบบนี้เราสามารถปูได้คนเดียวนะครับแต่ตรงเนี้ยผมเห็นว่าภรรยาผมเนี่ยยืนเชียร์อยู่ใกล้ๆนะครับก็เลยอยากให้มีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งการที่ทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เวลาในการปูพื้นเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้นครับเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยผมปูพื้นเนี่ยไม่เกินสามสิบนาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ปูเสร็จแล้วนะครับลักษณะของแผ่นยางเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะมีน้ำหนักแล้วก็เรียบยึดพื้นได้ดีนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยที่เราไม่ได้ยึดด้วยแถบกาวเนี่ยมันจะมีความโป่งไหมผมบอกเลยว่ามันเล็กน้อยมากเพราะว่าด้วยความที่มันมีน้ำหนักพอสมควรนะครับมันเลยทำให้กดกับพื้นเนี่ยค่อนข้างจะเรียบพอสมควรเลยนะครับ ถ้าถามว่ามันจะเป็นคลื่นบ้างไหมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพื้นห้องเราเรียบมากๆนะครับมันไม่มีทางเป็นคลื่นหรอกครับแต่เนี้ยพื้นห้องที่ผมปูเนี่ยมันมีความขรุขระบ้างมันก็เลยอาจจะมีคลื่นบ้างเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับว่าหากผมนั่งบนเก้าอี้ทำงานแบบนี้เนี่ย เนี่ยครับมันใช้น้ำหนักตัวผมทับลงไปอีกเนี่ยเห็นไหมครับมันก็ยังไม่เกิดรอยนะครับ นี่ก็ถือว่ามีความทนทานสูงเลยนะครับส่วนตรงนี้นะครับผมใช้โต๊ะโดยการลากเลยนะครับเพื่อนๆลองดูเนี่ย มันก็ไม่มีรอยนะครับ สรุปคือตามที่ร้านโฆษณามาว่าสามมิลเนี่ยก็จะมีข้อนี้ข้อเดียวครับที่มันไม่ถึงขนาดสามมิลนะครับแต่ว่าโดยคุณภาพการใช้งานต่างๆเนี่ยผมว่าโอเคเลยไม่ว่าจะเป็นการกันน้ำกันรอยขีดข่วน กันความร้อนได้ดีหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจสินค้าสามารถดูรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอชิ้นนี้ได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ของร้านที่ผมซื้อไว้ให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
Come on. Come, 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 come.